เดี๋ยววันนี้ผมจะมาปลูกมะพร้าวกัน เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า วิธีการปลูก จะปลูกอย่างไงครับ ปลูกแบบนี้ รอดแน่นอนครับ หลุมที่ เราเตรียมจะปลูกมะพร้าวนะครับ ผมจะขุดหลุมเนี่ยลึกอยู่ประมาณสัก50 เซน นะครับให้กว้างยาวเนี่ยโดยกลับประมาณสัก 70-80 เซนนะครับ ให้มีความกว้าง เพียงพอนะครับ ในช่วงแรกที่มะพร้าวเขาจะต้องพักตัวในการฟื้นฟูตัวเองนะครับ เมื่อได้ความลึกที่เราต้องการแล้วเนี่ยผมก็จะใส่ปุ๋ยหมัก นะครับ ลงไปที่ก้นหลุมคลุกเคล้ากับดินเก่านะครับ ให้มันเข้ากันเพื่อรองก้นหลุมให้มะพร้าวลงไปนั่งนะครับ หลังจากเราคลุกเคล้ากัน เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะนำมะพร้าวนะครับ ลงมา ปลูกนะครับ ทีนี้การที่จะปลูกมะพร้าวเนี่ยก่อนจะปลูกนะครับ หลังจากเราคลุกเคล้า ปุ๋ยอินทรีย์ของเราแล้วเรียบร้อยเนี่ย ให้เอาดินปากหลุมนะครับ กลบไปชั้นหนึ่งก่อนนะครับ เสร็จแล้ว ผมก็จะนำมะพร้าวนะครับลงปลูก นะครับ วิธีการปลูกเนี่ย ผมก็จะให้ยอดเนี่ยชี้ไปทางด้านทิศตะวันออกรับแดดนะครับ โดยให้เขาเนี่ยนั่งอยู่บน ดินที่เรากำหนดไว้นะครับ อยู่ประมาณนี้แล้วก็เอน ทำมุมประมาณ45องศานะครับ เอนทำมุมประมาณ45องศา อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็กลบดิน กลบเลย เราจะปลูกลักษณะนี้นะครับ คือให้ เห็นตัวผิวมะพร้าวเนี่ยอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะโรยด้วยปุ๋ย หมักอีกชั้นหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะเอาดินปากหลุมนี่ครับโรยทับปุ๋ยหมักของเราอีกครั้งหนึ่ง นะครับ บางๆนะครับโรยบางๆ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยครับสำหรับการปลูก มะพร้าว นะครับ เพื่อนๆลองเอาไป พิจารณาดูนะครับ ทดลองปลูกผมเคยปลูก มาแล้วนะครับได้ผล ก็เลยจึง มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ลองดูนะครับโดยเฉพาะอินทรีย์วัตถุ จำเป็นมากครับในช่วงปลูก นะครับเพราะว่า ในดินของแต่ละที่เนี่ย อินทรีย์วัตถุ ไม่เพียงพอครับเราต้องเติมให้เขา นะครับ รับรองได้ว่าวิธีนี้ ดีแน่นอน นะครับ